แอฟทักษอรเปิดใจผ่านรายการถึงความสัมพันธ์ทิมพิธาและนนกุลหลังจากที่เกิดกระแสจิ้นหนักมาก ลั่นไม่มีอะไรไปมากว่าที่ทุกคนเห็น เรียกได้ว่ากำลังเป็นกระแสร้อนแรงทีเดียว หลังจากว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ อย่างทิมพิธา มีโมเมนต์ร่วมเฟรมกับนางเอกหน้าหวาน แอฟทักษอรและลูกๆของทั้งคู่ อีกทั้งทิมพิธายังได้โพสต์ภาพนี้ลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับแคปชั่น Good to see you today ทำเอาแฟนๆจั่นกันหนักว่าคู่นี้แอบปันใจให้กันหรือเปล่า แต่ก็หลายคนเบนเข็มคู่จิ้นกระทันหัน เมื่อได้เห็นหนุ่มหล่อหน้าใสคนนี้เดินคู่มากับแอฟทักษอรซึ่งหนุ่มคนนั้นก็คือนนกุล ทำให้ตอนนี้ชาวโซเชียลต่างจิ้นทีมแอฟ แอฟนนกุลกันอย่างคับคั่ง แอฟเปิดใจถึงความสัมพันธ์กับหนุ่มทั้งสอง ล่าสุดแอฟทักษอรได้เปิดใจถึงความสัมพันธ์ของทิมพิธาและนนกุลผ่านรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง ซึ่งเป็นการสัมภาษณ์แบบโฟนอิน โดยแอฟได้เผยถึงการลงภาพน้องปีใหม่และน้องพิพิมในไอจีว่า เอาจริงๆนะ คนแชร์เยอะมาก จนแอฟคิดว่าให้คนลงให้เสร็จไปก่อนแล้วกัน เอาจริงๆ ก็มีคนถามเหมือนกันทำไมไม่ลงให้ทุกคนลงก่อนแล้วแอฟค่อยลงคือยังไงอะมันแรงจนเกรงใจ แต่สุดท้ายก็คิดว่าแอฟก็ควรจะลง เพราะคิดว่าปกติแอฟเจอใครแอฟก็ลงเป็นปกติอยู่แล้ว ถ้าอันนี้ไม่ลงก็คงจะแปลกและเรื่องของเรื่องคืออยากลงแสดงความยินดีและที่ลงภาพนั้น เพราะเป็นการแสดงความยินดีด้วยและไม่ได้เจอกันบ่อยๆพอได้เจอกันพร้อมกับลูกๆก็เลยลงภาพในอินสตาแกรม ส่วนประเด็นของนนกุลก็ได้สนิทกันตั้งแต่ช่วงถ่ายละครปีที่แล้วและคอนเสิร์ตที่ไปก็คือ คอนเสิร์ตออเคสตรา Beauty and the Beast จึงได้พาปีใหม่ไปซึ่งสถานที่จัดคือมหิดลและนนท์ เป็นศิษย์เก่ามหิดลเราคุยกันอยู่แล้วปกติอยู่แล้วก็เลยถามไปนนท์ก็จัดบัตรให้ ก็เลยไปดูด้วยกันนี่แหละค่ะ แต่ทิมพิธาไม่ได้ไปด้วยกันแต่ได้ไปเจอกันที่งานแต่รู้ล่วงหน้าว่า ทิมก็จะพาน้องพิพิมไปด้วยเหมือนกันถ้าไปก็เจอกันไม่มีอะไรใหม่เลยทุกคนก็รู้จักกัน รู้ว่าแอฟก็รู้จักกันหมดอยู่แล้วส่วนกระแสข่าวจิ้นที่ออกมาแอฟได้บอกว่าขอบคุณมากจริงๆค่ะ คืออย่างน้อยที่ข่าวแอฟเป็นไปในทิศทางที่ดีประเด็นมันแซวกันต่อ อะไรที่เป็นทางบวกให้เอาลุ้นมีความสุขบ้างสำหรับคนเสพข่าวให้เขาได้ยิ้มบ้าง และเรื่องผ้าคลุมไหล่ที่นนกุลถือแอฟเผยมันเป็นผ้าคลุมของแอฟแต่วันนั้นปีใหม่เขาใช้ก็นน เขาช่วยปีใหม่ถือจริงๆตามภาพ